นะคะเนาะ
อืมค่ะ
สวัสดีค่ะเอฟ ซี จ๋านะคะ เอฟ ซี ช่องจันหอม Channel และจันหอมจำปาดงแล้วก็น้องบุญถิ่นนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
วันนี้ค่ะก็โอ้โหน้ำเยอะขนาด
เยอะเยอะเกินบ่
เยอะเกิน
ไม่ได้กันได้ใส่อะไรเด้
ไม่ได้ใส่อะไรเอาออก
มันจะได้ข้าวไปด้วยนะ
อันพอดีว่ามีมีมีคนไปปลอมช่องพี่เยอะมาก
บอก
ตอนนี้ปลอมช่องชื่อพี่เลยเอาไปด่าให้วันนั้นไปให้อัน
ตอนนี้เลยบอก
ผู้เสียกระสุนด่าพี่แต่เขาลบคลิปแล้วนะ
อืม
เออเห็นกับพี่กระบะนี่แหละมาบอกว่าอัน
พี่ก็
เขาแต่เขาไม่ตอบนะ ค่ะแม่เขาไม่ตอบ ผู้เสียกระสุนไม่ตอบแต่ว่าอัน เขาเปิดเพลงเจ้าเจ้าเจ้าไว้ให้แล้วก็ เอฟ ซี ก็ไปด่าไปด่าในนั่น แล้วเมื่อวานพี่พี่ก็บอกพี่กระบะว่าพี่กระบะไปดูให้พี่ล็อกแซมให้พี่หน่อยอันไหนมีที่เขาด่าพี่กับพี่อยากเห็นนี่จ้ะแล้วพี่กระบะเขาเข้าไปหาไม่มีเขาลบแล้ว แล้วเมื่อวันนั้นเขาบอกว่าสิบสองพฤศจิกานะคะ ไปไปเก็บทุกช่องแอดจันหอมไปเก็บทุกช่องนะคะไปด่าเก็บทุกช่องแล้วก็ช่องนั่นอีกนะคะ ช่องอัน ไปหลายช่องมากแล้วก็ไปช่อง ช่องใครนะ เก็บเขาว่าไปด่าทุกช่องมีคนปลอมช่องนะคะ แล้วก็เมื่อวานเนี้ยล่าวันนั้นไปช่องป้าออนแต่เขาไม่รู้จักว่าป้าออนกับแอดหอมสนิทกัน ป้าออนไม่เชื่อ วันนั้นไปซื้อของที่มาลำนี่แหละมาไหว้นี่แหละพอดีมีอัน เอฟ ซี มาบอกว่าพี่หอมพี่หอมไปป่วนป้าออน โอ้นี่ตกใจหมดเลยนะคะโหยเพราะว่ารู้นิสัยป้าออนคนป้าออนเป็นคนขี้น้อยขี้น้อยใจ อ่าก็ตั้งท่าโทรหาป้าออนป้าออนขึ้นไลฟ์ก็หมุนติ้วติ้วแบตหมดไม่รู้นึกว่าโดนยิง แล้วก็เออ พอได้โทรป้าออนทักมาในช่องที่พี่ไลฟ์สดอยู่อะ ป้าออนทักมาในช่องไลฟ์สด ว่าอันป้าออนเข้าใจกับป้าออนไม่ใช่โกรธพี่หอมอีกอะ แล้วเมื่อคืนนี่หนักเห็นไหมเมื่อคืนนี้ไปช่องตออเมริกานู่นแต่ ก็มีคนที่เรานั่งกันเนี่ยแล้วก็มีแอดมินบอกแล้วก็เขาก็แก้ให้ว่าพี่หอมไม่เคยไปไหนอีกก็ไม่เคยไปช่องใครอีกอะวันนั้นก็ช่องทนายสมเกียรติอีก อ่าเข้าไปด่า เดี๋ยวก็ เมื่อคืนนี้เจ้าตัวเขาก็เข้ามาเลยนะเข้ามาในช่องเลยนะบอกว่าพี่ให้ระวังตัวเด้อตอนนี้พี่โดนนะมันไม่ใช่ทางดีแล้วนะพี่โดนเขาปลอมช่องอย่างเงี้ย อืมเจ้าตัวเขามาบอก
ไม่รู้เรื่องนะ
เออไม่รู้เรื่อง
ถ้าไม่รู้เรื่องก็ได้
เออเออแต่ว่า
จากพี่หอม
เคยเห็นว่าพี่หอมไปช่องใครนอกจากไปช่องน้องบุญถิ่นช่องพวกเราวันนั้นนะ
จ้า
เออ แล้วก็ทีนี้เมื่อคืนเจ้าตัวเขาก็เลยเข้ามาในช่องพี่เลยแล้วบอกว่าให้ระวังตัวนะว่าเออ
เราก็ไม่รู้ว่าจะระวังแบบไหนเนาะ
เออ เออว่าคนคนเนี่ยมันแบบระวังให้ระวังตัว คนที่อยู่ใกล้อย่างเงี้ยเมื่อเช้าเขาก็ไปคอมเมนต์ในช่องของสุเทพไง อืมมีคนไปบอกว่าพี่หอมโดนปลอมช่อง แล้วว่าถ้าเป็นช่องพี่หอมอ่ะมันก็ต้องมีหน้าแต่มันเอาหน้าใส่ได้นะวันนั้นพี่หันของจำลองสองยังมีหน้าเลยมีมีรูปของสหายรองนะรูปโปรไฟล์ที่นางใช้นี่เลย อืม แล้วก็อัน มันน่าจะเป็นเปรตนะนะ อาจจะเป็นเปรตนะไม่รู้นางมาร บอกนางมารว่ามันอะไรหรือเปล่า เอฟ ซี เขารู้หมดนะเขาเก่ง เอฟ ซี เขารู้เขาเก่งทุกอย่าง เอฟ ซี เขากำลังมองพวกเราทุกคนอยู่ อันนี้ซับด้วยไหมทำตอนไหน
ทำตอนตอนตอน
กลางคืนนะเหรอ
ตอนเย็นๆนี่แหละ
อืม
เราผมให้ล้างทุกอย่าง
ล้างทุกอย่างช่วยกันเนาะ
เราก็ ต้องได้ล้าง
อืม เอาได้หรือยังนะคะปลาหมึกก็ยังไม่ร้อนอ่ะไฟมันแบบมีกะ
ให้มันร้อน ไฟมันมันมันไม่แรงเลย
อ่อน อืม ค่ะ เอฟ ซี จ๋าทำกับข้าวด้วยคุยกันไปด้วยนะคะเนาะถ้าใคร เอฟ ซี ที่รักแอดหอมหรือว่าก็ไปบอกด้วยนะว่าไม่ใช่ช่องแอดหอมนะคะแอดหอมก็กราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะเนาะ อ่ะแม่
นะ
ไปเร็วเร็วเขาเรียกเจ้า
เรียกไป
อ้าวไปอะไรก็ไปเถอะนะ
ไปเถอะน่ะ ไปเถอะไปเถอะ
สวัสดีค่ะ
เอาของฝากมาแบ่งกันกิน นะแบ่งแบ่งแบ่งกิน
ไอติมของพี่สมชาย
แบ่งกินเลยพี่หอม
มีสองอันใช่ไหม
หรือแม่ดากินสองอ่ะสองคนกับแม่ดาก็ได้
สองคนเลยพี่ปวดเที่ยวปวดฟันพี่ไม่กิน
อ๋อพี่หอมไม่กินนะแม่ดา
ถ้าพี่กินพี่ซื้อแล้ว เอามาสองอันก็กินสองคนนั่นแหละ
อุ้ยมันตัดได้พี่หอมมันต้อง
นั่นแหละ
พี่หอมไม่
ยาว
มันตัดได้มันยาว
กิน
ดูคลิปก่อนเนาะนี่นะคะ
ต้องไม่ต้องพี่สาวอ่ะ
ได้ ได้
พี่สาวกินถึงเครื่องบินนั่นเขาจะกิน
<laughs> โอ้ได้กินไอติมนะคะได้ยินเสียงร้องว่าแม่บุญถินกลัวมันจะเปื่อยเนาะกินก่อนเนาะ
โม พี่หอมถ้าพี่จะกินพี่กินถึงเครื่องบินพี่ยังได้
กินก่อนแล้วแล้วค่อยพูดเนาะให้พี่หอมพูดไปเนาะเราก็ฟังไป
อืม อ่าก็คือมันเป็นการปลอมช่องคนก็มีคนไม่หวังดีนะคะเนาะคนที่อยู่กับลุงก็โดนหมดอ่ะ
น่ากลัวเนาะพี่หอมเนาะ
เออ
อืมเรา
แล้วก็เมื่อคืนคุณตออเมริกาเขามาบอกพี่ว่าให้ระวังเพราะเขา
อย่างที่เราเราเนาะเรา
ทั้งทั้งที่
ช่ำชองกว่าเรา
เราคิดดีทำดีเราไม่รู้เรื่องอะไรแล้ว
เออ
เราเอาช่องเรา
แกบอกอย่างนี้เลยเมื่อคืนตอนอเมริกาเข้ามาช่องพี่เลย คนดีอยู่ยาก
อืม ใช่
อืม ความริษความอิจฉาและริษยา
แล้วมันก็เอาช่องเราไป
ไม่เข้าใครออกใครไม่ไม่เข้าใครออกใคร แต่ถ้าเข้าไปอยู่ในหัวใจคนนั้นคนไหนก็เหมือนอยู่นรก
อืม
อืม เหมือนอยู่นรกทั้งเป็น บอกเขาเอามะนาวแถมให้ทุกอัน
อืม ใช่
นรกในใจเขาเรียกนรกในใจ นรกสุมซวงไฟสุมซวง โอ้เดี๋ยวเปิดน้ำมาอีกเนาะ
อืม
น้ำน้ำ
เราเปิดไม่เป็น
ใช่ไหม ความอิจฉาบวกริษยา น่ากลัวแต่มันไม่น่ากลัวสำหรับเรามั่นใจในสิ่ง
ล้างให้สะอาดเด้อสาวมนบอกนะล้างให้สะอาด
เออล้างสะอาดเอามาสองน้ำเลยอันนี้เรามั่นใจยึดมั่นในศีลธรรมในบาปบุญมีจริงไม่ต้องห่วง
อืม อืม
เวรกรรมมีจริงทำยังไงได้อย่างนั้นคิดยังไงได้อย่างนั้นอีกค่ะจะบอกให้น้องๆทั้งหลาย
จ้า
จำไว้จำไว้ คิดยังไงได้อย่างนั้นอีกค่ะ คิดดีทำดีได้ดีไม่ต้อง ตามวัยด้วยนะชาตินี้เนี่ยอย่าว่าชาติหน้านะ
อืม
อืม พี่เธอ
กินไอติมก่อนนะคะมันเปื่อย
ลำบากยิ่งกว่าพวกเธอก่อนจะบอกให้พี่สาวเธอคนนี้อ่ะ อยู่กับต๊อบหลังเล็กๆเข้าบ้านคุณพอลลี่สองหลังนั่นคลอดลูกคนโตเขาไม่ให้อยู่ด้วยแม่ไม่ให้อยู่นอนด้วยนั่น
อืม อืม
ลูกคนโตพี่อยู่นี้นี่ นักธุรกิจหนุ่มนั่น นักธุรกิจหนุ่มไฟแรง เข้าไปอยู่สุมไหนมองตรงไหนที่นั่นแตกหมดอะความริษยานะ
กินไอติมก่อนเด้อ <chuckles> ว่ามันจะอืม
กินเลยกินเลย เดี๋ยวไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมันจึงไปเองมันจึงไปลงของเขาเองมันจึงไปเองยิ่งที่หอมไม่ต้องไปคิดร้ายกับเขา ล้างสองน้ำก็บอกพี่มนต์เด้อ
อืม กินไอติมก่อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
คนปีมะโรงวันอังคารก็เป็นแบบนี้